ชัดเจนแล้วคน 4 กลุ่มนี้ไม่ต้องโหลดแอปทางรัฐ ก็ได้สิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะเป็นกลุ่มไหนที่ได้บ้าง ดูคลิปนี้ บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 2 มิถุนายนปี 2567 ค่ะทุกคน คลิปนี้ภาพชัดเสียงชัดกันไหมนะคะ วันนี้พาออกมานอกบ้านนะคะทุกคนมานั่งข้างสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์กดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทนั่นเองนะคะ ทางรัฐบาลก็เน้นย้ำออกมาแล้วนะคะ ว่าทั้งหมด 4 กลุ่มนี้นะคะ ไม่ต้องโหลดแอปทางรัฐก็มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลนั่นเองนะคะ หลายคนก็ยังงงอยู่ว่าเขาใช้แอปเป๋าตังหรือว่าแอปทางรัฐเพื่อรับเงินดิจิทัล 10,000 นะคะ บอกเลยนะคะว่าย้ำชัดเจนแล้วนะคะ คลังออกมาพูดแล้วเนาะว่าใช้แอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของทางรัฐบาลที่มีอยู่นะคะ ไม่ได้สร้างแอปพลิเคชันใหม่นะคะ แล้วก็จะครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดด้วยสวัสดิการนะคะ ซึ่งสามารถเช็คได้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลของเราที่ทางรัฐบาลมีอยู่นั่นเองค่ะ แล้วก็หมายความว่าไม่ได้ใช้แอปเป๋าตังใช้ในการรับเงินดิจิทัล 10,000 นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะใครดาวน์โหลดมาแล้วคอมเมนต์หน่อย และ 4 กลุ่มที่ว่านี้นะคะ ไม่ต้องโหลดแอปทางรัฐก็คือ 1 เลย คือกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แน่นอนแหละว่าไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาใช้ได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องงงนะคะ ไม่ดาวน์โหลดไม่เป็นไร ไม่มีโทรศัพท์ไม่เป็นไร สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้นั่นเองนะคะ 2 ค่ะก็คือกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะคะ กลุ่มนี้ก็แน่นอนแหละนะคะ ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อยู่ในภาวะพึ่งพิงที่ 3 ค่ะก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ 4 ค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนพิการค่ะ ทั้งหมด 4 กลุ่มนี้นะคะเนาะไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุและคนพิการนะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถใช้สิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทได้นั่นเองนะคะ จะเข้าผ่านบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็แนวทางการใช้นะคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมอัปเดตให้ ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลนั้นมีการประกาศออกมาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวบุ๋มมาแจ้งเนาะสำหรับคลิปนี้ใครสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใด สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ